อวสานบ่อเลี้ยงแหนบ่อดินแล้วนะคะ ทุกคน เจอดินสไลด์ค่ะ วันนี้ต้องมาแก้ไขนะคะ วันนี้เราว่าจะมาทำบ่อ รีโนเวทใหม่นะคะ เพราะว่าท้ายเดือนนี้ก็เงินหมดแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีตังค์ซื้อผ้าพลาสติกแล้ว เดี๋ยวจะลอง วิดน้ำออกนะคะ ทุกคน <laughs> ตักแหนออกวิดน้ำออกแล้วก็ เดี๋ยวลอง เอาโคลนทาใส่อิฐบล็อกดูนะคะ ลองทำก่อน ว่าจะได้ไหมนะคะ ต้องขอยืมร่มแม่มาแล้วค่ะวันนี้นะคะ ไม่งั้นจะเมาแดดแน่นอนค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ มาช้อนแหนออกก่อนเลยนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่า บ่อดินของเราตอนที่ว่าเขา ฝนตกนั้นนะคะฝนตกตอนที่น้ำขังนั้นคือเราก็เข้าใจว่า ใช้ได้เลยนะคะ เราก็เลยเอาน้ำลง เลยค่ะ เอาน้ำประปาเรานี่แหละค่ะ เอาลงพอเอาลงเสร็จปุ๊บ ก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ทุกคนบ่อก็เริ่มแบบ ทลายลงทลายลงดินสไลด์ลงในบ่อเยอะค่ะ วันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ บ่อกว้างออกแล้วก็ ช่วงที่เราเอาอิฐบล็อกมาวางค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ดูนะ เราเอาอิฐบล็อกมาวาง แล้วเนี่ยพากันสไลด์ลงหมดเลยค่ะ ด้านข้าง เห็นไหมคะ นี่ หล่นหมดเลยอิฐบล็อกเรานะคะ เราก็เลยจะมารีโนเวทใหม่ เราจะต้องทำใหม่ ดูซิเราจะทำยังไงนะคะ กับตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องช้อนแหนก่อนเลยค่ะทุกคน
Oh no!
เสียดายแหนค่ะ วันนี้ต้องสวมชุดมนุษย์กบลงมานะคะ เพื่อ ต้องสวมชุดมนุษย์กบลงมานะคะ เพื่อ ทำภารกิจพิชิตแหน แม่ยาวไปนะคะ เอามาลงไว้ตั้งถังหนึ่งค่ะทุกคน เรียบร้อยก็ได้ประมาณค่อนถังอยู่นะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวก็จะเอาไป ไว้ ใส่ไว้ตรงที่พักแหนให้เขาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมานั่งทำต่อ ขึ้นก่อน ขึ้นไม่ได้ ต้องเก็บไว้ในกระมังพักแหนก่อนค่ะทุกคน เขา จะได้ช้อนให้เขากินได้ระหว่างวัน ก่อน ทีนี้ก็จะ วิดน้ำออกนะคะ <laughs> หงายงอกค่ะทุกคน วิทน้ำหมดแล้วก็เหลือเป็นขี้โคลนนะคะ ทุกคนนี่เราจะตักโคลนออกนะคะ รอให้เขาแห้งแล้วจะใช้ไม้ตำรอบๆขอบบ่อ แล้วก็ตรงข้างในบ่อให้เขาแน่นแล้วจะใช้เป็นผ้าคลุมโรงเรือนค่ะ คลุมไว้ก่อน ผ้าดำไม่มีแล้วค่ะ คงต้องตากแดดไว้ก่อนนะคะ ทุกคน1วันค่ะ แล้วพรุ่งนี้ให้เขาแบบว่าหมาดๆหรือว่าแห้งกว่านี้สักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำดินค่ะ ต้องรอค่ะ ขนออกแบบนี้ไม่หมดแน่ค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแต่โคลนค่ะ วิทน้ำออกหมดแล้วเหลือแต่โคลน วิทออกไปได้บางส่วนเองค่ะ ทุกคน ทีนี้ก็เดี๋ยวรอแดดนะคะ วันนี้ก็ต้องจบคลิปก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราทำต่อพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เหนื่อยมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันค่ะ